ไปที่มันเหลือตัวเดียว
ไประวัง
ใครก็ได้สัตว์เหี้ยแหวพอฝ่าเนี่ยใคร
หรือไม่ เจ เค เก้าตัวตึงๆมา เดี๋ยวลองดูชุดนี้ก่อนครับขอลองเวลาซ้อมชุดนี้ก่อนผมมองว่าชุดนี้เราทำได้แต่เรายังไม่เข้ากันแค่นั้นเอง เพราะว่าหลายๆคนมันติดเกรงใจด้วยไง ติดเกรงใจกันซะเยอะด้วยอย่างแก๊งอื่นเขาก็เกรงใจอ่ะ
กูโดนนะในค่ายทหารนะกูโดนนี่
ส่วนส่วนระบบเจ้าบ้านใน fam นะครับระบบเจ้าบ้านใน fam พวกเราจะมีวิธีการนี้ฝากบอกหรือว่าที่ แอล เค น่าจะได้มาเยือนเราเนาะ เราจะมีวิธีอย่างนี้ครับก็คือ ตำรวจอ่ะจะแชร์จอกันทุกคนเลยครับตำรวจเกือบเกือบทุกคนนะต้องบอกว่าเกือบทุกคนเลยนะครับ จะแชร์จอกันหมด <coughs> แล้วก็จะมีทีมงาน หนึ่งถึงสอง คนในการอัดคลิปวิดีโอ นะครับใน Discord อัดคลิปวิดีโอไว้ ว่าสมมติเนี่ยเหตุการณ์สมมติยกตัวอย่างนะ ตำรวจชน แอล เค อย่างเงี้ยมันจะมีข้อถกเถียงกันได้ในภาพปะเราก็จะเอาคลิปหรือว่าอะไรอะมาให้อีกทางหนึ่งดูของเราจะทำระบบแบบ โปร่งใสที่สุดเท่าจะโปร่งใสได้ ก็คือจะแชร์จอกันเลยสามสิบคนแล้วตำรวจก็จะเราก็จะเช็คว่าใคร stream สนง snipe ตำรวจแต่ผมมองว่าไม่มีแน่นอน แต่ว่ามันของเราอ่ะ มันจะมีปัญหาอุบัติเหตุในการชนภาพไม่ตรงเยอะซะส่วนใหญ่
มาหน่อยดิบ้านอินเวดกูโดนสาม
เอ้บ้านอ่า บ้านโอโม่เก่าอ่ะเคสหนึ่งผมกำลังชุบอยู่ ตัวปืนตัวปืนเขา
บ้านโอโม่บ้านโอโม่มาดิ กูโดนนะกูจะ
เอามันด้วยดิเอามันด้วยดิเอามันด้วยแล้วห่อไปเลยเอามันด้วย
นะกูโดนสามนะกูโดนสามนะด่วนเลย
เชี่ยไม้เล่นไม่ได้ลืม
หวยอะไรสัตว์มาดิเฮียไหวป้าเฮ้ย ไหวป้าไอ้กากควย
โอเคสู้ไป
ไป
ตายวะน่ะ
มันมันเหลือคน ไปที่มันเหลือตัวเดียว
ไประวัง
ใครก็ได้สัตว์เหี้ย ควยพอฝ่าเนี่ยใคร ควย กากเกินเหี้ยควยฮัลโหลหมดมาที่บ้านโอโม่หมดสามศพไอ้สัตว์ คุยแล้วให้กูงานแก้งานแก้กูแก้งานแก้เลยงานนี้กูแก้เอง
กำลังงงไอ้เหี้ยแม่งต้องใช้มีด
รอดเพื่อนรอดเพื่อนแต่โดนตำรวจฮัลโหลดึงตำรวจให้อยู่นะตรงบ้านโอโมรีบออกนะ
มันต้องบัฟกันมันถึงจะมีแรงแค้นพร้อมทีมครับมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ จะได้มีแรงกระตุ้นหน่อย ไอเซอร์ว่าไงบ้างวะ ขอดูไอเซอร์เดี๋ยวไอเซอร์มันพูดอะไรบ้าง
ไม่ได้ดิพี่ชาย
อันนี้ยัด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 เจ็บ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 สวย
โอ้ยเหี้ยโดนไม้เพื่อนไอ้สัตว์ โอ้โหไม้เพื่อนเอากูอีกแล้วข่วยเอ้ย กูล่วงเดี๋ยวเหี้ยเห็นไหมมึงให้กูเล่นอะไรเล่นเล่นมีดกูโดนไม้เพื่อนฆ่า ข่วย แม่งไม่เอากูสัก
ใช่ครับสำคัญกว่ารู้ใจกับทีมเวิร์กมันสำคัญอยู่แล้วครับมันต้องรู้จักกันด้วย อืมยากว่ะ รวมทีม all star แม่งยากว่ะ ไม่ที่เราเอา all star มาเนี่ยเราอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยเว้ยนึกภาพไหมครับส่วนร่วมในการเล่น คิดเอาซิกซิกทั้งยกแก๊งใช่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 หลายๆแก๊งเขาก็เอายกแก๊งมาเพราะว่ามันรู้ใจกันเหลือแผนการเล่นกันแค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมขอคิดไก่เซอร์ก่อนครับ อาจจะเหนื่อยหน่อย ตอนนี้สิ่งที่ผมคิดนะตอนนี้สิ่งสมมติถ้าเราเอาฮกซุนมาอย่างเงี้ย แล้วยัด เจ เค ฝีมือดีไปสัก สิบคนสิบห้าคนอย่างเงี้ย มันก็เกือบครึ่งครึ่งอ่ะแล้วฮกซุนก็มา ตัวเด็ดๆมาอีกสักสิบห้าอ่ะยี่สิบยี่สิบแบ่งไปยี่สิบยี่สิบเอาตัวเด็ดๆมาผมมองว่าอาจจะมี คุณภาพได้ได้มากกว่านี้เพราะว่า เจ เค ก็ยี่สิบคนแล้วเราเราก็รู้จักฮกซุนก็รู้จักยี่สิบคนเขาก็จะกล้าพูดกันมากขึ้น ตอนนี้มันมีกระจายแก๊งสาม สาม สาม สามหรือว่าห้า ห้ามากัน หลายๆแก๊งก็ไม่กล้าคุยกันเองนึกภาพไหมครับ มันก็จะซ้อมทีมได้ง่ายขึ้นด้วยมีเวลาส่งส่งชื่อถึงวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวหลังเนี่ยเราจะคุยกัน รวมสองแก๊งใหญ่ไปเลย อันดับหนึ่งกับอันดับสอง ฮกซุนกับ เจ เค ใช่ตอนตอน มันไม่ค่อยมีเสียง เพราะว่ามันต้องบอกงี้ขนาดผมอะผมยังไม่กล้าพูดเพราะว่าผมก็ไม่สนิทกับคนอื่นไงนึกภาพออกไหมครับ สมมุติถ้ารายชื่อทีมยี่สิบคนของ เจ เค ใช่ป่ะที่จะเอาก็มี พี่ไม่ได้กดเคส มีผมมีเซิร์กมีเวทมีออนมีชิโรมีบ๊อบ มาดี สุพัฒน์ แปดคนละ ใครวะ แปดคน แฟรงค์เก้าจุกสิบ สิบแล้วนะ อาตีสิบเอ็ด เป็ดสิบสอง โอดี้ สิบสาม บ๊อบพูดยังวะบ๊อบพูดยังบ๊อบสิบสี่วะ เดี๋ยวค่อยว่างกันครับเดี๋ยวค่อยว่างกันเดี๋ยวค่อยว่างกัน เดี๋ยวขอเอาตรงนี้ก่อน อย่างที่บอกอ่ะ อย่างที่บอกถ้าระยะยาวอ่ะถ้าระยะยาวอ่ะผมว่าออสตาสู้ได้ แต่ถ้าระยะสั้นอ่ะ แม่งต้องแบ่งเป็นแบบนี้เท่านั้นว่ะ เนาะ คิดคิดแบบเดียวกับผมไหม ถ้าระยะยาวอ่ะออสตาไหว แต่ถ้าระยะสั้นตอนเนี้ยแม่งต้องต้อง ต้องเป็นแบ่งกันเป็นครึ่งครึ่งอ่ะ เพราะเราติดเกรงใจกันเยอะตอนเนี้ยเยอะมาก ผมว่าคนอื่นอ่ะเข้าใจผมว่าคนอื่นอ่ะเข้าใจเดี๋ยวผมจะลองคุยดูผมว่าคนอื่นอ่ะเข้าใจเข้าใจเลย คนอื่นอ่ะเข้าใจ ว่าแบบว่าถ้าเราซ้อมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันมันใช้เวลาเยอะอะ ทีมไหนกล้าสุดกล้าน่ากลัวสุดใช่ไหมทีมแบบเอาเอาสำหรับผมไหมเอาสำหรับผมไหม เอาสำหรับผมนะ ผมมองว่า แอล เค หกสิบหก สองทีมน่ากลัวสำสำหรับ Fam เอาต้องพูดว่าสำหรับ Fam ดีกว่า เพราะว่ามันมันมีเหย้ามีเยือนใช่ปะ Fam อ่าซิอ่า ไลลักอะไลลักผมไม่รู้ไลลักไลลักต้องบอกงี้ว่าทำไมไม่น่ากลัวสำหรับผมเพราะว่าหนึ่ง เขาไม่เคยเล่น Fam มีสามทีมมามี Diamond Head มี แอล เค มี ซิกซิกแต่ผมมองว่าถ้าไลลักไฟแข็ง คือต้องบอกงี้ว่า Fam อ่ะผมมองว่าวิธีการเล่นของ Fam อ่ะไม่ยาก ผมมองว่าเล่นง่ายเพราะว่าศพมันก็ตายตรงนั้นเลยเหมือนเหมือนซ้อมไฟปกติทั่วไปอ่ะผมมองว่าไม่ยาก แต่ที่ยากอ่ะผมมองว่าไอ้ไอ้อุ้มศพอ่ะมันใช้แผนมากกว่า มันใช้มันมันใช้แผนเยอะเยอะมาก แต่ของ Fam อ่ะผมว่าไม่ยากสำหรับทุกแก๊งนะเอาจริงๆแต่แค่ว่ามันมีแค่ยุ่งยากคือการกดฮาคิเพิ่มเข้ามา แค่นั้นผมว่าน่ากลัวทุกทีมอ่ะเอาจริงๆอ่ะน่ากลัวทุกทีมแหละ เพราะว่าผมว่าแต่ละทีมแม่งไฟแข่งกันอยู่แล้วเว้ย แต่เขาอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการชุบใหม่ เพราะมันต้องชุบตรงนั้นแล้วมันกักศพไม่ได้ครับ ผมว่าน่ากลัวทุกทีมน่ากลัวทุกทีม ลืมกดเคสเลยพูดจนลืมกดเคสเลย
แน่รู้ไปอีก
แล้วกูกดเคส ไม่ เจ เค ทั้งแก๊งผมบอกผมบอกไปแล้วว่า เจ เค อ่ะข้อเสียมันมันมันมี คือมันมันเข้าขากันเยอะก็จริงเว้ยแต่ข้อเสียคือมันจะมันจะมีเรื่องเวลาถ้าเอา เจ เค ไปทั้งแก๊งอ่ะถามคนดูก็ได้คนดูเห็นด้วยกับผมไหมล่ะ อ่ะถามคนดูก็ได้ ถามคนดูดูก็ได้ครับ คือ เจ เค อ่ะข้อเสียคือเวลาเว้ย เวลามัน ไอ้เหี้ยสามสิบอะมีแน่สามสิบอะทำได้สามสิบอะมาร้อยครับ แล้วก็ข้อเสียของ เจ เค ต้องบอกงี้ก่อนในเมืองเราอะแข็ง แต่ sense เกมอะอย่างที่ผมพูดอะครับ sense เกมของ เจ เค หลายๆคนอะมีไม่ค่อยเยอะ sense เกม เจ เค มีไม่ค่อยเยอะในการเรียนรู้แบบใหม่ เราเราไม่ได้แข่งในบ้านเราอย่างเดียวนะเว้ยมันแข่งสองเมืองนะแล้วเราอ่ะต้องไปฝึกต้องไปฝึกเมืองเขาด้วยนะเว้ยเพื่อเรียนรู้ระบบของเมืองเขาอีก sense เกมอะยกตัวอย่างอะยกตัวอย่างผมอะที่ทุกคนบอกว่าผมมาเล่นเกมทุกเล่นเก่งทุกเกมถูกต้องไหมครับอันนั้นอะคือ sense เกมของผม ที่ผมสามารถเรียนรู้ได้ไว กับคนมากกว่าคนอื่น ขนาดผมมันไม่เก่งภาษาอังกฤษนะแต่ว่าผมก็มี มีความรู้ไวโดยที่ไม่ต้องเปิด YouTube ดูอะแบบเรียนรู้ตรงนั้นเลยอะ
ไอ้กูโดนกูโดน
เดี๋ยวขอคิดก่อนครับเดี๋ยวขอคิดก่อน